ดีพีสวัสดีค่ะ ร้านดีพีประดับยนต์โรงโป๊บางละมุงนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ สอง Android สอง ค่าย สอง รุ่นด้วยกันนะคะ วันนี้เอารุ่น No ดี วี ดี มาให้ดูกันนะคะสำหรับซ้ายมือของแม่ค้าด้านนี้นะคะ เป็นงานจาก Alpha Acoustic No ดี วี ดี นะคะแรมสอง รอมสิบหก Android เก้าจุดหนึ่ง ค่ะ ปรบมือค่ะ ปรบมือ <laughs> ไม่ใช่นะคะอ่ะฝั่งขวามือนะคะ เจ้าตัวนี้คือ Kevlar เค เจ็ดสองหนึ่งหก นะคะ แรมสอง รอมสิบหก มาด้วย Android เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ ค่ะนะคะ สเปคเดียวกันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนัก มาดูลักษณะกายภาพข้างนอกของเขานะสอง ยู เอส บี สอง สล็อต ยู เอส บี สามารถเสียบ ยู เอส บี หรือนะคะเสียบ internal hard disk ได้นะคะ จอนะคะเป็นจอกระจกอืม เดี๋ยวนะแม่ค้าขอปรับภาพนะคะสำหรับ Alpha Acoustic ตัวจะเป็นดำด้านแบบนี้นะคะ จอเป็นจอกระจกแบบบางแบบนี้นะคะ หรือว่าเขาเรียกจออะไรแม่ค้าไม่มีไม่ไม่ทราบจริงๆนะคะ ท่านใดที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้กลัวพูดไปแล้วจะผิดนะคะ คอมเมนต์ใต้ล่างให้ทีก็ดีนะคะอ่ะส่วนตัวของ Kevlar นะคะ Kevlar จะเป็นตัวเงาเงาเป็นกระจกที่มีความหนาหน่อยของหน้าจอนะคะคล้ายๆพวกที่เป็นจอกระจก สองจุดห้า ดี อะไรประมาณนั้นนะคะอ่าความแตกต่างก็เล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกอย่างช่องสล็อตปลั๊กใช้เหมือนกันหมดเลยรองรับกล้องถอย key control พวงมาลัยรองรับกล้องบันทึกหน้ารถยนต์นะคะ เหมือนกันหมดเลยนะคะสำหรับการใช้งานเห็นไหมสไลด์ออกมานะคะ หน้าตาก็เหมือนเหมือนกันวิธีการใช้งานก็ไม่แตกต่างกันนะคะสำหรับ wifi เห็นไหมคะ เจ้าตัวของ Alpha จะรับ wifi ได้ไม่สู้ของ Kevlar เพราะ Kevlar จะมีเสา wifi แยกต่างหากนะคะ แต่ถ้าอยู่ใครอยู่มันก็ perfect นะคะ ของใครของมันนะคะ ไม่มีใครแย่งอันนี้ที่ Wi-Fi เดียวกันนะคะ ส่วนการชึบ อัลฟ่าปิดไม่ได้นะคะ ปิดไม่ได้หรี่ได้อย่างเดียวนะคะ ปิดจอแบบนี้ไม่ได้ แต่สามารถดาวน์โหลดแอปมาใช้งานได้นะคะ ไม่เสียหายนะคะอ่ะสำหรับ launcher ของเขานะคะแม่ค้าชอบมากเลยในของ launcher ของ Alpha นะคะ มันดูแบบมันดูดุดันคมเข้มนะคะ แต่สำหรับอันนี้เขาก็จะดูแบบดูคุณหนูคุณหนูหน่อยนะคะ หวานหวานประมาณนี้นะคะ ตามที่ท่านได้เห็นแหละอ่ะเสร็จแล้วนะคะ สามารถแต่งหน้าหน้าหน้าตาได้สำหรับ Kevlar นะคะ เข้าไปข้างในตึ้งนะคะ เมนูของ Alpha จะมีให้น้อยกว่าของ Kevlar นะคะ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปซีเรียส เพราะบางอันเราก็ไม่ได้ใช้นะคะ หรือบางอันสามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมจาก Play Store ได้นะคะ นะคะ สำหรับ YouTube ปิ้งแม่ค้าก็มีให้ทั้งคู่นะคะ ลักษณะหน้าจอจะไม่เหมือนกันเห็นไหมคะใช้เมื่อใช้ Wi-Fi เดียวกันแล้ว Alpha ก็จะดูแบบ drop ๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็จะกินกว่า เพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกมีเสา Wi-Fi แยกนะคะ เรามาดูภาพกัน ปิ้ง หน้าจอนะคะ ความคมชัดความสว่างของหน้าจอเนี่ยจะต่างกันนะคะ ลูกค้าของของตัว Kevlar จะออกโทนแบบโอโม่อะฟ้าฟ้าอมฟ้าฟ้าแต่ถ้าของ ของ อัลฟ่าจะออกอมชมพูหน่อย นะคะจะต่างกันนิดหน่อยนะคะ รู้อันไหนจะเข้มกว่ากัน ชึบ แต่ว่าเรื่องของการทัชนะคะ เท่าที่แม่ค้าลองเล่น แม่ค้าว่า Kevlar touch ง่ายกว่าอัลฟ่านะคะ ส่วนเสียงนะคะอัลฟ่าจะมีความแบบพุ่งมากกว่า Kevlar หน่อย เสียงแหลมในในการปรับตั้ง Lock and Roll เหมือนกันนะ นอกนั้นก็ไปปรับตั้งกันได้ ส่วน อี คิว Band ก็ต่างกัน เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ อันนี้ให้ดูภาพก่อนนะคะ เวลาเราดูแบบนี้มันก็จะไม่ไม่ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ภาพ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี รับได้เหมือนกันนะคะ มัน อ่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เหมือนกันนะคะ เท่ากัน เห็นไหมคะ ภาพเท่ากัน อ่ะ พอแล้วสำหรับภาพนะคะ ก็ เอาที่ เอาที่เห็นนะคะ ตามนั้นเลยนะคะ ส่วนตัวนำทางแบบออฟไลน์ที่สามารถตรวจจับกล้องจับความเร็วได้นะคะ เราใช้ Sygic เวอร์ชันเดียวกันทั้งคู่นะคะ ไม่คะ แตะไม่โดนเหรอ อ่า ไม่นะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ เท่าที่เห็นความช้าเร็วจะต่างกันนิดหน่อยนะคะ อ่ะ มาด้วยกันทั้งคู่แล้วนะคะ ก็สามารถค้นหาการนำทางได้เหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกถ้าดูด้วยสายตาเปล่านะคะ อันนี้ออกขาวฟ้าๆ อันนี้ออกขาวชมพูหน่อยนะคะ ปล่อยเขานะคะ ปล่อยเขา สำหรับภาพของการเล่นแอปดูทีวีออนไลน์นะคะ ก็แม่ค้าใช้แอปเดียวกันนะคะ ปิ้ง อืม นะคะ กดไม่โดนอ่ะ นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็ชัดเหมือนกันเลยแอมไหมคะ ปรับแสงลงให้ดู เห็นไหมคะ back ก็ back เหมือนกันไปทางเดียวกันนะคะ แล้วก็มาถึงการ ชุบนะคะ การใช้งานซ้อนหน้าจอนะคะ ส่วนอ่าอันนี้ก่อน บลูทูธเสียงเพลง อ่ะ ขอแนะนำนิดนึงนะคะ อืม ท่านใดที่ใช้ที่ใช้ตัว Android อยู่แล้วบอกว่าทำไมเวลาจับคู่บลูทูธแล้วเปิดเพลงเสียงไม่ออกนะคะ เวลาเราจับคู่บลูทูธเนี่ย เราจะจับด้วยตัวนี้นะคะบลูทูธโทรศัพท์เนี่ยค่ะ เราก็จะจับคู่ด้วยตัวนี้บลูทูธ เมื่อเราจับเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลาเราเปิดเพลงนะคะ เราต้องใช้ตัว อีกตัวหนึ่งสำหรับเปิดนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าหาก่อน ไปไหนแล้ว <laughs> ตาไปไหนแล้ว ชุบชุบ มันจะเป็นบลูทูธที่เป็นตัวโน้ตอะค่ะลูกค้า สำหรับตัวนี้ใช้ตัวเดียวกัน แต่ถ้าสำหรับอัลฟ่าต้องเป็นตัวนี้นะคะ ถ้าจะเปิดเพลงก็เป็นตัวนี้อ่ะทีนี้มาถึงการเล่นซ้อนสองหน้าจอกันมั่ง ทั้งคู่ตอบโจทย์ทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวแม่ค้า เห็นไหมคะว่าไซจิกเราเปิดไว้พร้อมกันนะคะ Kevlar ยังเก็บไว้อยู่นะคะ Kevlar ยังเก็บไซจิกไว้อยู่นะคะ ยังสามารถ standby รอเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นด้านของอัลฟ่าเนี่ยไปแล้วนะคะ ไม่ยอม standby พื้นหลังให้นะคะ เราเปิดใหม่ เราก็ ช่วย ชึบ รอสักครู่ เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดูบ้างนะคะ เปิดซ้อนหน้าจอกันได้เหมือนเหมือนกันนะคะ อันนี้เสียงของ Kevlar นะคะ อันนี้เราเปิดที่ ยี่สิบหก ทีนี้เราฟังเสียงของ Kevlar มั่งนะ เอออัลฟ่ามั่งนะคะ เสียงก็ใกล้เคียงกันนะคะ ไม่ได้ต่างกันมาก อ่าทีนี้นะคะ การแบ่งซ้อนหน้าจอของเรานะคะ ชึบ อัลฟ่าจะช้าหน่อยรออัลฟ่านิดนึงนะคะ นี่นะคะ มันสามารถ แบ่งอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็เปิดจอใหญ่ขึ้นมาได้ เจ็ดสิบ สามสิบ นะคะ หรือเราจะดู จี พี เอส เยอะหน่อยลากไปค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขอขอปั้มอันนี้ก่อน อ่ะมาแล้วนะคะ ก็จะมีอาการหน่วงหน่อย ตัวนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ทำได้เหมือนกันเลยนะคะ หน้าจอ เจ็ดสิบ สามสิบ ก็ได้เหมือนกันนะคะ จะเอียงทางนี้เยอะหน่อยก็ได้เหมือนกัน ชึบ นี่นะคะ ท่านใดชอบแบบไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เขาก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะคะ สนใจสินค้านะคะ สอบถามแม่ค้าผ่าน ไลน์ แอดหรือเพจ ดีพีประดับยนต์นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น สอง รุ่นนี้นะคะ แรมสอง รอมสิบหกด้วยกันทั้งคู่ ชอบแนวไหนเลือกแนวนั้นนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ